สวัสดีค่ะ มาพบกับนิวและบ้านสบู่ช่อผกาทำสบู่ง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วค่ะ ทุกวันเสาร์ตอนเช้า 9 โมงนะคะ วันนี้นะคะนิวจะมาทำสบู่ค่ะ เอาใจลูกค้ากันหน่อยนะคะ คุณลูกค้าค่ะบอกว่าต้องการสบู่ที่ก้อนแข็งแล้วก็ฟองเยอะๆค่ะ จัดไปเลยนะคะ วันนี้นะคะ เอาสูตรนี้ไปทำกันเลยค่ะ เราไปดูสูตรพร้อมๆกันเลยนะคะ สูตรนะคะที่เพื่อนๆได้เห็นบนหน้าจอนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ตัวแรกนะคะน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเราจะใช้ 297 กรัมค่ะ โซดาไฟนะคะ 150 กรัมค่ะ น้ำมันนะคะ วันนี้เราจะใช้น้ำมันตัวเดียวนะคะ นั่นก็คือน้ำมันแก่นปาล์มนะคะ 900 กรัมค่ะ ส่วนผสมอื่นๆนะคะ นั่นก็คือ TD ค่ะ TD ก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะทำให้สบู่มีสีขาวนะคะ วันนี้เราจะใช้ตัวผงไทเทเนียมไดออกไซด์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราจะใช้กี่กรัมเนาะค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือน้ำหอมนะคะ วันนี้ใช้น้ำหอมกลิ่นนมข้าวนะคะ 50 กรัมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราผสมน้ำด่างก่อนค่ะ น้ำด่างเราก็จะใช้น้ำเปล่าแล้วก็โซดาไฟนะคะ อัตราส่วนก็ตามต้นคลิปเมื่อกี้นะคะที่บอกไปนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นโซดาไฟที่เราจะใช้สำหรับทำสบู่นะคะ วันนี้ ไปชมคลิปผสมน้ำด่างกันเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีขั้นตอนการเตรียมน้ำด่างนะคะ น้ำด่างก็จะประกอบไปด้วยน้ำเปล่านะคะนี่เลย แล้วก็โซดาไฟนะคะ เราก็ชั่งเตรียมไว้แล้วนะคะ สูตรนี้นะคะที่ต้นคลิปเนาะเราก็แจ้งกันไปแล้วนะคะว่าใช้อะไรเท่าไหร่นี่ ถ้าใครชั่งเสร็จแล้วเนาะโซดาไฟเนี่ยก็จะปิดถุงแบบนี้นะคะ มัดเก็บไว้เหมือนเดิมเลย มายังไงก็เก็บไว้อย่างนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ มัด2ชั้นแบบนี้เลยเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ผสมเลยนะคะ โดยที่เราจะนำโซดาไฟนะคะ ผสมลงในน้ำเปล่าค่ะ แบบนี้เลย คนจนละลายนะคะ อย่าลืมนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะทำนอกบ้านนะคะ ให้ใส่ถุงมือ แมสปิดจมูกด้วยนะคะ ปิดจมูกปิดปากเนาะ แว่นตา เห็นไหมคะ ตอนนี้โซดาไฟละลายจนหมดแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ข้างนอกบ้านแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเตรียมน้ำมันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรารอน้ำด่างให้มันเย็นตัวลงนะคะ น้ำด่างเนี่ยก็เอาไว้ข้างนอกบ้านนะคะ ต่อไปค่ะในห้องทำสบู่ของเราเนี่ยนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมอื่นๆกันค่ะ ไปชมกันเลย ต่อไปเลยนะคะ เราจะมาเตรียมน้ำมันค่ะ น้ำมันแก่นปาล์มใช่ไหมคะ น้ำมันเมล็ดในปาล์มนะคะ ตราดอกไม้นี่เลย อ่านฉลากเลยนะคะ น้ำมันเมล็ดในปาล์มนะคะ เราจะใช้ทั้งสิ้น1ถุงเลยนะคะ ตามสูตรเลย สูตรเราก็คือ 900 กรัมนะคะ 1ถุงนี้นะคะ 1 ลิตรนะคะ มันเท่ากับ 900 กรัมนะคะ ประมาณเนาะ ประมาณ 900 กรัมนะคะ เทหมดเลย สูตรนี้เราจะใช้1ถุงนะคะ ซึ่งที่บ้านสบู่ช่อผกามีจำหน่ายนะคะ เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ สั่งได้เลย Line แอดนะคะ สีเขียวมุมหน้าจอเลยค่ะ @pakasoap นะคะ เตรียมน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ ตัวผสม ตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือน้ำหอมนะคะ น้ำหอมกลิ่นนมข้าวนะคะ วันนี้เราจะใช้ 50 กรัมค่ะ ให้เพื่อนๆเทชั่งนะคะ ชั่งให้ได้ 50 กรัมนะคะ เตรียมไว้ข้างๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เตรียมไว้ตรงนี้เลย อันนี้คือน้ำหอมนะคะ สารตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือสารไทเทเนียมไดออกไซด์นั่นเองนะคะ สารตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้สบู่ของเราเนี่ยนะคะ มีก้อนที่ขาวจั๊วะนะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใส่ลงไปในน้ำมัน ในโถกวนเลยนะคะ ใส่ไปกี่ช้อนดี เดี๋ยวลอง 1 ช้อนชานะคะ 2 ช้อนชา 3 4 นะคะ แล้วเราก็ใช้ ตะกร้อนะคะ กวนๆนะคะ ให้ตัว TD เนี่ยนะคะ ละลาย เห็นไหมคะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ จะทำให้สบู่ของเราเนี่ยเป็นก้อนขาวเนาะ วันนี้เราก็จะทำสบู่ให้มีสีขาว แล้วก็ใช้น้ำหอมกลิ่นน้ำนมข้าวนะคะ ให้เหมือนแบบ มโนว่าให้เป็นสบู่น้ำนมข้าวที่ขายตามท้องตลาดละกันเนาะวันนี้ เห็นไหมคะ จากสีน้ำมันเมื่อกี้เนาะ สีเหลือง ไอตัวเนี้ย ตัว TD อ่ะก็จะทำให้สบู่ของเรามีก้อนขาวนะคะ เมื่อกี้เราใส่ไป4ช้อนนะคะ 4ช้อนชา นิวว่า น่าจะโอเคแล้วนะคะ เนาะ ใครอยากให้มันขาวเยอะกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้นะคะ แต่นิวว่าเอาละ เอาเท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะ คนให้ละลายเลยนะคะ ให้มันเข้ากับน้ำมันนะคะ ซึ่งถ้าใครนะคะมีตัวเครื่องปั่นนะคะ ก็ใช้ ปั่นได้เลยนะคะ มันจะได้เข้ากันนะคะ นิวขอ ใช้เครื่องปั่นละกันนะคะ วันนี้ เครื่องปั่นนะคะ เราจะไม่ยกขึ้นยกลงนะคะ ให้มันจมนะคะ เพราะว่าถ้าเรายกขึ้นมันจะกระเด็นนะคะ เห็นไหมคะ ขาวไปทั้งสบู่ทั้งโถเลยนะคะ แล้วก็ สังเกตดูให้ดีๆนะคะ ลองใช้ไม้พายช่วยตักดูนะคะ ไม้พายก็จะทำให้เห็นนะคะ ว่ามันยังมีก้อนแบบตะกอนซึ่งยังไม่ละลายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันละลายเนาะ ตอนนี้นะคะ ตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ของเรานะคะ ละลายได้ดีแล้วนะคะ ไม่เห็นเป็นจุดใหญ่ๆแล้วนะคะ นิวรู้สึกว่า เราใช้เครื่องปั่นนะคะ จะดีกว่าการใช้ตะกร้อกวนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ TD มันละลายดีๆเนาะ ใช้เครื่องปั่น ดีกว่านะคะ เห็นไหมคะ ไม่เห็นเลย ตอนนี้นะคะ นิวได้นำน้ำด่างนะคะ ที่เราพักไว้ด้านนอกนะคะ ให้มันเย็นลงเนาะ ตอนนี้ก็ อุณหภูมิโอเคแล้วนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ เท่าไหร่ นี่นะคะ อยู่ที่ประมาณ 41 องศานะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่ในโถของเราเลยค่ะ โถกวนสบู่ของเราเลยนะคะ กรองสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้กรองเศษพวกที่มันไม่ละลายนะคะ พวกโซดาไฟหรือว่าสิ่งสกปรกต่างๆเนาะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ใช้ไม้พายคนๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ หรือใครจะใช้ตะกร้อก็ได้นะคะสำหรับคนงบน้อยนะคะ แต่ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นโลดนะคะ เห็นไหมคะ ปั่นเลย ขาวมากๆเลยนะคะ สบู่ของเรา ถ้าใช้ตะกร้อคนก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ กว่าสบู่ของเราเนี่ยมันจะเข้าเนื้อกันดีนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ใช้น้ำมันเพียงตัวเดียวนะคะ เป็นสูตรที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นแม่ค้าขายสบู่เนาะ ลูกค้าก็จะ เน้นฟองเยอะ เน้นก้อนแข็งนะคะ เน้นกลิ่นหอมนะคะ นี่เลยขาวจั๊วะนะคะ ฟองเยอะแน่นอนนะคะ ฟองนี้จะได้มาจากน้ำมันแก่นปาล์มนะคะ ซึ่งเยอะมากๆ อันนี้เป็นสูตรหนึ่งแล้วกันนะคะ เป็นสูตรเอาใจลูกค้านะคะ สูตรหนึ่ง เน้นฟอง เน้นก้อนแข็งนะคะ สูตรหนึ่งนะคะ สูตรที่2ให้ไปติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ นี่นะคะ เราจะปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูลักษณะ ความข้นของเนื้อสบู่นะคะเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูกันใกล้ๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้ สบู่นะคะ อยู่ในช่วง Light Trace อยู่นะคะ เราก็จะปั่นให้มัน ข้นขึ้นนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ อาจจะ ไม่ค่อยเห็นภาพนะคะ คำแนะนำก็คือให้ลงมือทำนะคะ แล้วก็จะเห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้ายังไม่ลงมือทำนะคะ ก็จะเกิดคำถามเยอะแยะมากมายค่ะ นะคะ ก็จะไม่ได้ลงมือทำสักที แนะนำเลยนะคะ ให้ลงมือทำเลยนะคะ ผิดถูกให้ลงมือทำไปก่อนนะคะ ศึกษาคลิปให้ละเอียดเนาะ ดูคลิปอย่างละเอียดเลยนะคะ มีอะไรก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะสำหรับพวกวัตถุดิบอุปกรณ์เนาะของบ้านสบู่ช่อผกาก็มีจำหน่ายนะคะ ให้เพื่อนๆแอดไลน์มาเลยนะคะ ตรงมุมหน้าจอนะคะ สีเขียวๆนะคะ Line @pakasoap เริ่มข้นขึ้นแล้วนะคะ ไม่ต้องยกเครื่องปั่นนะคะ ถ้ายกเครื่องปั่นเนี่ยจะทำให้ฟองอากาศนะคะ เกิดขึ้นในสบู่ของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือส่วนผสมตัวสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือน้ำหอมนั่นเองนะคะ นี่นำมาไว้ข้างๆเลยนะคะ จะได้ไม่ลืม กลิ่นนมข้าวนะคะ ไหนลองทำแล้วก็ดูซิว่าออกมามันจะเหมือน ตามที่เขาขายในตลาดไหมเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็ต้นทุนก็ต่ำอยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปคำนวณเองละกันนะคะ อย่างโซดาไฟเนาะที่เราจำหน่ายก็ถุงละประมาณ 8-90 นะคะ ในเว็บไซต์ของเราเพื่อนๆไปอัปเดตราคาได้เนาะอาจจะประมาณ 8-90 ต่อกิโลนะคะ ซึ่งเราใช้ไม่เยอะนะคะ โซดาไฟเราใช้ไปนิดเดียวเนาะ แล้วก็ น้ำมัน นะคะ เช็คราคาในเว็บไซต์ได้เลย พวกน้ำหอมอะไรต่างๆนะคะ มีแจ้งราคาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าเว็บให้ดูนะคะ www.pakasoap.com ค่ะ ตอนนี้นะคะ เนื้อสบู่ของเราเนียนมากๆเลยนะคะ เนียนมาก แล้วก็จะอยู่ในช่วงมีเดียมแล้วนะคะ มีเดียมเทสก็คือประมาณแบบนมข้นนะคะ นมข้นหวาน เห็นไหมคะ ขั้นตอนนี้เราจะมาใส่น้ำหอมกันเลยค่ะ น้ำหอมกลิ่นนมข้าวนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็กวนให้เข้ากันนะคะ กวนให้แน่ใจนะคะว่าน้ำหอมของเราเนี่ยได้เข้ากับสบู่นะคะ อ๋อที่สำคัญนะคะ น้ำหอมเนี่ยนิวอยากให้เลือกซื้อด้วยนะคะ เพื่อนๆต้องถามคนขายนะคะว่าน้ำหอมเนี่ยเข้ากับ การทำสบู่น้ำมันกวนเย็นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อน้ำหอมผิดไปเนี่ยอาจจะทำให้สบู่ของเราเนี่ยเกิดการแยกชั้นนะคะ วันนี้เราก็ใช้กลิ่นนมข้าวนะคะ ซึ่ง น้ำหอมของบ้านสบู่ช่อผกาของเราเนี่ยใช้แล้วนะคะ ทดสอบกับสบู่น้ำมันแล้วนะคะว่าใช้ได้นะคะ ไม่แยกชั้นนะคะ ไม่เร่งเทสนะคะ หอมมากๆเลย หอมฟุ้งไปทั่วทั้งห้องเลยนะคะ กวนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เตรียมโมนไว้ข้างๆนะคะ โมนสบู่ไว้ข้างๆเนาะ เห็นไหมคะ ไม่เร่งเทสด้วยนะคะ เมื่อน้ำหอมเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทลงโมนไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็หลังจากที่เทลงโมนเสร็จนะคะ ให้เราพักทิ้งไว้ 1-2 คืนนะคะ แค่นั้นค่ะ แล้วก็นำออกจากโมนนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ ให้เพื่อนๆจำไว้ดีๆนะคะ เดี๋ยวจะมาซ้ำทวนให้ฟังอีกรอบนะคะ ตอนนี้นะคะนิวก็จะทำการกวนสบู่นะคะ เพื่อให้น้ำหอมนะคะ เข้ากับสบู่ของเรานะคะ เนาะอาจจะปั่นนานนิดนึงเพื่อความมั่นใจนะคะ โอเค หยุดปั่นแล้วนะคะ เราก็ถอดหัวปั่นเลย แล้วก็จะใช้ไม้พายนะคะ กวนไล่ฟองอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เนื้อมันแบบเนียนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ บ้านสบู่ช่อผกาของเรานะคะ ได้มีเว็บไซต์นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปชมเว็บไซต์ของเราได้นะคะ เข้าไปชมสินค้ารายละเอียดราคาต่างๆนะคะ เราได้ลงไว้เรียบร้อยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์นะคะ ตรงมุมด้านล่างสีเขียวๆนี้นะคะ รหัส ID Line นะคะ @pakasoap นะคะ แอดเข้ามาคุยกันได้ค่ะ สอบถามเกี่ยวกับการทำสบู่หรือว่าจะสั่งซื้อของนะคะ ก็แอดเข้ามาแชทคุยกันได้เลยนะคะ และอีกช่องทางที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือกลุ่มใน Facebook นะคะ กลุ่มบ้านสบู่ช่อผกาค่ะ เพจเราก็มีนะคะ มีทุกช่องทางเลยนะคะ ใน Shopee Lazada ก็มีนะคะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ โอเค ถึงเวลา เทสบู่แล้วนะคะ ดูใกล้ๆแบบนี้แหละเนาะ นี่ก็คือโมนไม้แล้วก็โมนซิลิโคนนะคะ รองแบบนี้นะคะ ดูซิว่าจะพอดีหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เนี่ยสูตรค่อนข้างจะเยอะนะคะ เพราะว่าใช้น้ำมัน1ถุงเลย โอ้ ได้อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เทสบู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะคะ ต่อไปนี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งใจฟังไว้ให้ดีนะคะ หลังจากที่เราเทสบู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยวางทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 1-2 วันนะคะ แล้วเราค่อยนำออกจากโมนนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณ 2 คืนนะคะ เราก็จะได้สบู่ที่เซ็ตตัวแล้วก็แข็งในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกออกจากโมนพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ ก้อนขาวมากๆ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นนะคะ มันจะมี รอยแตกแยกตรงนี้นะคะ นั่นก็คือเมื่อเราเทสบู่ลงในแม่พิมพ์เสร็จแล้วเนาะ มันจะเกิดความร้อนขึ้นโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นสบู่กวนเย็นนะคะ ปฏิกิริยา saponification นะคะ หรือว่าปฏิกิริยาการเกิดสบู่เนาะ เขาก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ นั่นก็คืออาจจะทำให้ สบู่ของเราเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ ค่อยๆร้อนขึ้น และยิ่งช่วงนี้เนาะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ เรียกได้ว่าประเทศไทยเรามันจะอากาศร้อนเนาะ อากาศ ร้อน ก็เลยทำให้สบู่เนี่ย ร้อนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทำให้มันแบบความร้อนในตัวมันก็ปะทุออกมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เกิดรอยแยกแบบนี้นะคะ ซึ่ง ก็เป็นปกตินะคะ ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยไม่อยากให้มันหน้ามันแตกแบบนี้ เราอาจจะทำให้ เมื่อทำสบู่เสร็จแล้วอาจจะต้องหมั่นมาดูหน่อยนะคะว่า สบู่เนี่ยมันร้อนมากไหม ถ้ามันร้อนมากอาจจะ เปิดพัดลมให้มันเนาะ คือทำยังไงก็ได้ให้แบบช่วยลดอุณหภูมิลงอะค่ะ เนาะ หรือว่าอาจจะไม่ต้องปิดฝามันอะไรอย่างเงี้ย ขนาดแบชนี้นะคะ นิวก็แค่เอาวางไว้ในห้องเฉยๆอะค่ะ มันก็ร้อนเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นสบู่กวนเย็นที่เราทิ้งไว้เป็นเวลา2วันเนาะ มันก็ แข็งขึ้นในระดับหนึ่ง ซึ่งสูตรนี้เนี่ยค่ะ เราเป็นสูตรที่ใช้น้ำมันแข็งนะคะ 100% เลยนะคะ นั่นก็คือใช้น้ำมันแก่นปาล์มใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้สบู่ของเราเนี่ย เห็นไหมคะ เอาออกจากแม่พิมพ์ซิลิโคนง่าย นะคะ แต่ว่า เทคนิคในการเอาออกนี้ก็ต้อง ค่อยๆเอาออกเหมือนกันนะคะ สบู่เราจะได้ไม่เสียรูปเนาะ ค่อยๆไล่มันออกไปเนาะ เอ๊ะ ไม่รู้ว่าถ้าทำแบบนี้ มันจะพังตรงมุมหรือเปล่า มันง่ายดีนะคะ โอ้โห แข็งโป๊กเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครได้ทำตามเนาะ แล้วก็ อาจจะลองใช้ดูค่ะ ว่า มันเป็นยังไงเนาะ ถ้าเกิดว่ามันแข็งเกินไปหรือว่าใช้แล้วผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปปรับที่สูตรนะคะ ซึ่งสูตรที่เราสอนเนี่ยก็มีเยอะมากเลย โอ้โห แข็งมากนะคะ เพราะว่าใช้น้ำมันแข็งเนี่ย 100% เลย เดี๋ยวเราจะนำมาเข้าเครื่องตัดกันเลยนะคะ ดูซิว่ามันจะตัดได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่นิว ได้ทำสูตร ใช้น้ำมันแข็ง 100% ซึ่ง ไม่เคยใช้เลยนะคะ สูตรนี้ครั้งแรกเลย ตัดเลย อู้ แข็งมากนะคะเพื่อนๆเกือบตัดไม่เข้าแล้ว เอ๊ะ ต้องค่อยๆเลยอ่ะ อาจจะทิ้งไว้แค่ประมาณ1คืนก็พอนะคะ อันนี้ทิ้งไว้2คืน ซึ่งมันก็ เริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก้อนขาวมาก กลิ่นนะคะ ก็เป็นกลิ่นนมข้าวนะคะ หอม สำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ได้สบู่ที่ก้อนแข็งมากๆ แล้วก็ ฟองเยอะนะคะ ส่วนความชุ่มชื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยว ในคลิปหน้าเนาะเราจะมาพบกับสูตรที่ช่วยให้มัน ใช้แล้วมีความอ่อนโยนต่อผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือแข็งมากนะคะ เราอาจจะตกแต่งขอบมันด้วยก็ได้นะคะ ฟังต่อนะคะก็คือ อันนี้เนาะเป็นสบู่กวนเย็นที่เราทำไปแล้วนะคะ ผ่านมาประมาณ2วันแล้วเราก็นำมาตัดนะคะแบบนี้ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าหั่นสบู่ได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ วางทิ้งไว้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ อาจจะหาชั้นวางให้เขาสักหน่อยนะคะ วางทิ้งไว้นะคะ เป็นเวลา1เดือนนะคะ หรือว่าประมาณ3สัปดาห์นั่นเองนะคะ เพื่อที่ ให้ปฏิกิริยาการเกิดสบู่ของเขาเนี่ยค่ะ เสร็จสมบูรณ์นะคะ โอเคเนาะ อันนี้เป็น วิธีของสบู่กวนเย็นนะคะ เพื่อนๆก็จะถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่าสบู่กวนเย็นกับกวนร้อนเนี่ย ใช้ระยะเวลาตากเนี่ยต่างกันหรือเปล่านะคะ ก็คือต่างกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมา ตกแต่งหน้าสบู่กันไหมคะ เราจะใช้ตัว ที่ตัดสบู่เนี่ยนะคะ ให้เป็นประโยชน์สักหน่อย มันจะมีที่รับคมสบู่ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะช่วยทำให้ ตกแต่งขอบนะคะ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า เนี่ยเนาะ สบู่มันก้อนขาวด้วยตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็เอาวางไปตรงนี้เลย ตกแต่งขอบมันจากแหลมๆใช่ไหมคะ ให้มันแบบทู่ๆหน่อย วางไปแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ก็จะทำให้เพิ่มมูลค่ากับสบู่ของเรานะคะ สวยงาม ประมาณนี้เนาะ สำหรับหน้าสบู่ก็เพื่อนๆก็อาจจะใช้ มีดหั่นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบให้มันแบบเป็นขรุขระแบบนี้ นิ้วว่ามันก็สวยดีเหมือนกันนะคะ เป็นธรรมชาติ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการทำสบู่เน้นฟองแล้วก็เน้นความแข็งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ เรามาชมสูตรที่2กันค่ะ สูตรที่2ที่เราจะมาเน้นฟองแล้วก็เน้นความแข็งนะคะ แล้วก็เราจะมีความ เพิ่มความชุ่มชื่นเข้าไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย